อ่ะ นี่ครับมาตัดแบ่งหัวมะพร้าวให้หน่อยนั้นทางโน้นคนให้น้องกุ๊กกับน้องเจ้าเอาไปแล้วครับแบกไปแล้วโอ้โหแบกหัวใหญ่เลยไปให้คุณเพชรจาคุณรัฐตัวนั้นทางโน้นเนี่ยว่านดีว่าน เดี๋ยวเข้าไปแกงเหมือนกันนี่เขาแบ่งไว้หน่อยนี่โอ้ นี่นั่งกินเล่นๆนั่งกินดิบสดๆก็ได้ครับนั่งกินเล่นๆได้ อร่อย นั่งกินมาดูรสไป นะนั่งมาก่อนอร่อย นั่งมาก่อนดูรสได้ เหมือนมันแก้วครับจะหวานหวานจับนะหวานอร่อย ฮะ หวานอร่อยหัวมะพร้าว นะ หัวมะพร้าวที่เกาะสมุยเนี่ยมาหากินได้ครับ นะ อาจจะมีขายคนทำขายเหมือนกัน นะ ถ้าเป็นมะพร้าวที่แก่ๆมะพร้าวที่ไม่มีลูกครับ ก็ตัดต้นแล้วก็ตัดเอาไม้ครับตัดต้นเอาไม้แล้วก็เอาหัวมากิน นะอร่อยเยี่ยม นะ กรอบครับ กรอบอร่อย กรอบอร่อย ครับ อ๋อ อร่อย หัวมันแก้วครับ เอาไปแกงก็ได้แกงกะทิแกงส้มก็ได้ แกงอร่อยครับแกงกับปลา นะแกงเนื้อนะครับนะแกงกะทิกับเนื้อก็อร่อย นะเนื้อไก่เนื้อวัวนะ กรอบ กรอบอร่อยมาก นะเดี๋ยวครับ นะนั่งดูรถ นะ สวนสมุยจุดชมวิวบ้านสระเกศครับมานั่งดูรถ นั่งกินในเต็นท์ครับนะ นั่งชมบรรยากาศดูรถ นะมาพักผ่อนเที่ยวที่เกาะสมุยกันครับนะ โอ้เยี่ยมเลย นะ บรรยากาศดีมากนะ นะเยี่ยมเลยนะ รถวิ่งทั้งวันนะครับ โอ้เยี่ยม นี่หัวมะพร้าวครับหัวมะพร้าว หัวมะพร้าว นั่งกินเพลินๆนะ โอเคครับนะ มาเยี่ยมครับเยี่ยมนะ โอเค